เลื่อนการจ่ายเงินให้เร็วขึ้นค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปทุกคนทั่วประเทศนะคะ ในการรับเงินสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ แบบขั้นบันได หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ถูกโอนตรงในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ การจ่ายเงินนะคะในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ยังคงได้รับสิทธิ์ค่ะ ช่วงอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ แปดร้อย บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท โอนตรงแน่นอนในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่เพิ่งถึงอายุ หกสิบ ปีนะคะคุณผู้ชมก็สามารถขอลงทะเบียนรับสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ และในส่วนของคุณสมบัติต้องมีสัญชาติไทย มีชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งได้ยืนยันแล้วก็การขอรับสิทธิ์ในการรับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็เป็นผู้ไม่มีรายได้ หรือว่ามีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนั่นเองค่ะ ก็ไปลงทะเบียนได้นะคะ ส่วนหลายคนที่สอบถามเข้ามาในช่องว่าบำนาญทั่วหน้าจะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไร เรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามกันอย่างต่อเนื่องจากทางกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ เอาละค่ะ เก้า กรกฎาคมนี้เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นยินดีด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ